สวัสดีครับคลิปนี้นะครับสำหรับเอกเทวดานะครับก็จะเป็นคลิปของการเกาะกงดูดเวลของแจเขียวนะครับก่อนอื่นนะครับให้เข้ามาที่เมืองบอดี้ไอนะครับให้เราไปทำการซื้อแจเขียวที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ซื้อแจเขียวนะครับในตัว มุมบนขวานะครับราคากุญแจก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า เอ็ม นะครับก็ซื้อมาหนึ่งอันนะครับตัวนี้ต้องใช้ไอเทมลงอย่างเดียวนะครับอ่า เพราะว่า ใช้ เพชรลงไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้เรา แนะนำนะครับถ้าจะให้เร็วนะครับก็ลงแบบบูทนะครับมาซื้อหินบูทที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ทางออกหนไอนะครับเลื่อนมาหาหินบูทนะครับบูทดันนะครับก็จะได้ค่า เอ พี ที่สูงขึ้นนะครับตกลงกันกับคน ลงแจเขียวให้นะครับว่าจะลงบูทไหนนะครับ แล้วเราก็ เข้ามารอ ที่หน้าตัวนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่าแล้วก็ลงนะครับ อ่าตัวนี้ใช้ไอเทมลงอย่างเดียวนะครับ ใช้เพชรลงไม่ได้นะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ให้เรายืนตรงนี้นะครับยืนเฉยๆนะครับไม่ต้องเข้าไปตีนะครับไม่ต้องเข้าไปตีไม่ต้องเก็บอะไรนะครับ จะดูว่าตอนผมเข้ามาตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับอยู่ อี พี อยู่ที่ สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ อาชีพอื่นๆ ก็สามารถเข้ามาเกาะได้นะครับ ส่วนผมอาชีพวิก็ จะเข้ามา ยืนบัฟเกตให้นะครับตรงนี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับนั่งนอนเล่น รอเลเวลขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าค่า เอ เอ็กซ์ ที นะครับจะเริ่มขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็รอค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับจะเริ่ม นะครับให้ยืนชิดประตูนะครับแบบนี้นะครับ เขาจะทำอะไรไปข้างในก็ปล่อยเขานะครับเดี๋ยวเขาจะตีไปเองนะครับ ตอนนี้ผมมาส่งเกตให้เกตได้ผมก็จะเกตนะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิคสำหรับการเลือกคนที่จะ มาเปิดแจนะครับเลือกตัวที่แรงๆนะครับจะได้ลงได้หลายๆเวฟนะครับ หก เจ็ดเวฟเก้าเวฟ นะครับก็จะได้ค่า อี พี เยอะนะครับก็จะคุ้มค่ากุญแจที่เราลงนะครับ และอีกเทคนิคตัวหนึ่งนะครับ ถ้าอยากไวจริงๆนะครับ ให้คน ลงแจให้เรานะครับกด คูณให้เรานะครับโดยการส่งเพชรให้เขานะครับหรือตกลงกันนะครับ หรือไม่บูทก็ ตามแต่สะดวกนะครับ วิธีการบูตของ คนกดคูณให้เราเขาก็จะเข้าไปที่นะครับ เห็นรูปปีกข้างบนนะครับ ข้างบนนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงที่ปรับแต่งนี้มันจะเลือกได้นะครับ เห็นไหมครับ ตรง อี เอ็กซ์ พี นะครับ เขาก็จะเลือกได้เป็นจำนวนวันนะครับ เป็นชั่วโมงนะครับ กี่ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเลือกได้นะครับ ถึงว่าเขาเกาะกงยาวๆนะครับ เลือกหนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันก็จะอยู่ที่ สี่สิบ เพชรนะครับ จะคูณ อี เอ็กซ์ พี ไป หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จะเร็วนะครับ อันนี้สำหรับคน ลงนะครับ สำหรับคนตีนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ เราก็ยืนอยู่เฉยๆนะครับ ยืนอยู่เฉยๆตรงนี้นะครับ เขาก็ คนลงเขาก็จะได้ของไปนะครับ ส่วนเรา ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ตรงนี้จะเป็นวิธีการเวลที่ไวที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับคนเวลค่อนข้างที่สูงๆนะครับกดคงได้ก็เริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุป ตอนท้ายนะครับก็จะได้กี่เปอร์นะครับ ส่วนเวลน้อยๆนะครับ ลงรอบหนึ่งก็จะ อัพไปหลายเวลเลยนะครับ อยู่ที่คนตีและการคูณเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เลเวลนะครับ ว่าใครจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อรอบนะครับ ค่อนข้างที่จะลงทุนสูงนะครับ เพราะว่าค่าแจอยู่ที่ สองจุดห้า เอ็ม นะครับ ต่อรอบนะครับ ไม่ต้องเข้าไปข้างในนะครับ สำหรับคนเกาะนะครับ คนที่บูทถ้าไม่มีวิเข้ามานะครับ เขาก็จะต้องลงทุนในส่วนที่เป็นยาเกตนะครับ ซึ่งที่จะ มีราคาสักนิดนึงนะครับ
'Cause I know that you do.
ตรงนี้นะครับผมก็จะเรียกเข้ามาเกตนะครับ ผมก็จะคอยส่งบัฟให้นะครับ
Easy go, no stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. You know my loving is no sweat, it's no sweat. Mm-hmm. It's no sweat, it's no sweat. Mm-hmm. It's no sweat, it's no sweat. Mm-hmm. It's no sweat, it's no sweat. Mm-hmm.